อ๋อฮะทุกคน skin ชาร์ลอตใหม่มาครับโอ้โหดูเขาเท่ดาวแฉกเป็นไงอ่ะ ก็เท่ สวยจัด
炎は空を覆い、魂を求める。
ถ้าจะแรงโอ้โหราคา ใครจะซื้อตอนนี้ก็รีบซื้อนะครับ890 คูปอง skin ไม่แรงมันแพงได้ไงฮันแน่คิดว่าผมจะเล่น skin ใหม่โชว์ทันทีท่าผิดหวังนะครับ ตาแรกของวันก็ประเดิมด้วยชาร์ลอต เจโอเมน ไหวหรือเปล่า มีครับมีเหลืองโอ้โหสบายเจอโอเมนเนี่ยบอกเลยสบาย สบายมากฟิกครับ ตีคลิปหลอกล่อหลอกล่อ ว้าย กระจอก
แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามาไอ้หมีคิดว่าเร็วนำแล้วทำอะไรชาร์ลอตได้เหรอ คิดว่าตีแรงกว่าเหรอ คิดว่า skill แรงกว่าเหรอไอ้ดูดเลือดได้เปล่า เมื่อกี้ผมอะแค่ทดสอบ damage เดี๋ยวจะวัด 2-1 ให้ดูไอ้เป็นไงครับ ยังไงก็เละ กูนี่เละ เมื่อกี้ผมแค่ลองของวัดดูว่า2คนจะไหวไหมเล่น lane off มันก็ต้องเดินตมเดินเติมซะหน่อย ไม่มีรอดไม่มีรอดบอกเลยไม่มีรอดไม่มีรอด เป็นไงเป็นไงไม่มีรอดไม่มีรอดกูเนี่ยไม่มีรอด
Super creep กำลังถูก
ช็อตนี้ยังไงหมีมันก็ต้องมาแน่นอนผมเตรียม combo ไว้ในหัวอยู่เรียบร้อยแล้ว
Red team tower has
ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย มันไม่เงียบอย่างนี้วะ
ผมลืมไป ว่าเกมมันเล่นเป็นทีม